สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เข้ามาพบกับผมผุซ่อยรงค์คือเก่าเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการ "บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง" นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมบรรยากาศนะครับ
ครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศผักสวนครัวนะครับ ของครับผมเองนะครับ ที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ มีผักหลายอย่างเนาะนะครับ เป็นสวนผักที่มีทั้งบักเขือ บักพริกนะครับ หอม แล้วก็ผักสลัดจั่งซี้เนาะนะครับ ผักตั้งฉ่ายนะครับ ว่าแครอทนะครับ ตะไคร้ แล้วก็ผักหมดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นผักคะน้ากับกวางตุ้งเนาะ หมดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็มาลงใหม่ ลงเป็นข้าวโพดนะครับ มีข้าวโพดมาแล้ว เอาข้าวโพดมาลงนะครับ อันนี้จักหน่อยก็สิลงถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้ก็มีผักอยู่นะครับ พี่น้องเห็นแน่นอนเนาะนะครับ มีพริก มี อันนี้เป็นมะนาวนะครับ มะนาวตอนเย็นไว้พร้อมปลูกนะครับ เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ก็สามารถลดรายจ่ายของภายในครัวเรือนได้ในส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนใดที่เราปลูกบ่ได้เราก็ค่อยไปซื้อเนาะ วันไหนเราปลูกได้เราก็สามารถปลูกมารับประทานในครอบครัวลดรายจ่ายได้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของสวนครัวเล็กๆข้างบ้านนะครับ ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ในการเฮ็ดคลิปมันมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะนะครับ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม ขอบคุณ สวัสดีครับ
我们终将相。